โอเค อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวโม่งล่ะเบ๋อนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับ ผมจะมาอ่า อัปเดตแล้วก็มาพูดเกี่ยวกับ รถยนต์ของผมนะครับ Toyota Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่ง ได้เปลี่ยนกระจังหน้ามา สาม ปีแล้วจะเข้าเป็นปีที่สี่นะครับ เรามาดูสภาพ และความคงทนคุณภาพของ ตัวกระจังหน้าที่ผม ได้สั่งซื้อมาทางออนไลน์นะ ก็คุณภาพก็ยัง ยังถือว่าโอเคนะใช้ได้นะครับ คือในเพจใน YouTube ของผมก็มีคนถามว่าซื้อที่ไหนนะครับ คุณภาพเป็นยังไง นะผมก็เลยมาอัปเดตให้ฟังว่า คุณภาพยังใช้ได้นะ แต่ปีหน้าเนี่ยผมว่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วนะฮะ ซึ่งจะเอาสีใหม่ เอาตัวโลโก้ในสีใหม่ นะฮะตัวนี้เป็นโลโก้สีแดงแต่ก็ยัง ยังคงใช้งานได้ปกตินะครับยังสวย หรือใครที่ อยาก ใช้แบบ original นะครับของตัวมันเองตรงเดิมๆก็ ก็สวยเหมือนกันนะครับ แต่สำหรับผมคิดว่ามัน ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ผมยังถือว่าใช้ได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบนะชุดแต่งชุดอะไรของ Toyota Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ส่วนปี สองพันยี่สิบสี่เนี่ยจะเป็น จะเป็นเขา body ด้านหน้าเขาจะเป็นตัวใหม่แล้วนะฮะ นะครับสำหรับใครที่ซื้อตอน สองพันยี่สิบ ก็ เอาไปเป็นตัวอย่างได้นะครับ ประมาณนี้นะ นะครับนี่ก็รถเดิมๆนะครับ ไม่ค่อยได้แต่งเท่าไหร่ มันจะมีแค่ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ นะ ดูไว้นะครับเผื่อใครอยาก เป็นแนวทางนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะ ตัวนี้ผมสั่งซื้อมาทางออนไลน์ก็จะเป็นเพจของ แบบแพลตฟอร์มของ Shopee นะครับ ราคาประมาณก็ สามพัน สามพัน นิดๆนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะถูกลงแล้วประมาณ สองพัน กว่าบาท สองพันเก้าร้อย ไปประมาณนี้นะครับ ซึ่ง อ่าก็ถือว่า ใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนด้านหลังก็ไม่มีอะไรฮะมันไม่ได้มีการแต่งอะไร นะฮะ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ฟังนะครับสำหรับใครที่สนใจ สั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งเพจแล้วก็ แบบตัวอย่างไว้ให้ดูกันนะครับ ซึ่ง ใครที่สนใจก็ลองเข้าไป search ดูได้นะครับ หรือว่าใครที่ไม่ชอบก็ ไม่ชอบสีนี้ก็มันมีหลายสีอยู่นะ สำหรับผม คิดว่าสีนี้สวยอยู่ บางทีก็มันจะเป็นสติกเกอร์ตัวนี้เป็นสีสีขาวอ่ะตัวโลโก้ของ โตโยต้านะฮะจะเป็นสีขาว สำหรับไอ้กระจังหน้าตัวนี้นะ ครับ ส่วนตัวนี้ก็ หาซื้อ ทาง Shopee เหมือนกันนะครับเป็นไอ ตัวอักษรนะครับ Revo สติกเกอร์อันนี้ก็ ทำเองนะครับ ส่วนเปลี่ยนกระจังหน้านี้ก็ไปย้อนไปดูคลิปเก่าของผมได้ นะครับว่า เปลี่ยนยังไงนะครับ เปลี่ยนเองครับไม่เสียเงินกี่บาทนะครับ นะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ฟัง กันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้รูปดูขึ้นดูนะ เดตได้นะครับ ทาง YouTube ของมะม่วงเองนะครับผม ตอบสามารถตอบได้ก็ตอบนะครับ สำหรับวันนี้